ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ
สองสี่เจ็ด ฟาเรนไฮต์ซาวน่ามนุษย์เดือดเรื่องราวความเสี่ยวทั้งหมดเริ่มต้นที่เจนน่าหญิงสาวสุดสวยที่เสียชายหนุ่มสุดที่รักไปในอุบัติเหตุเมื่อสามปีก่อนเธอยังคงจำภาพเหล่านั้นได้เหมือนมันเพิ่งเกิดเมื่อวานแม้กาลเวลาจะผ่านมานานถึงสามปีแต่ความเจ็บปวดในคืนนั้นมันกลับยังคงตามหลอกหลอนเธออยู่ร่ำไปทว่าเจนน่าก็ยังมีเพื่อนรักที่มีชื่อว่าเรเน่เธอคนนี้จะคอยดูเจนน่าอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะยามสุขหรือยามเศร้าและในครั้งนี้เองเรเน่ก็พาเจนน่าออกมาเที่ยวกับหนุ่มหล่อสองคนซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือไมเคิลแฟนหนุ่มของเรเน่ส่วนอีกคนหนึ่งคือเลนพ่อหนุ่มรูปงามที่หมายมั่นว่าครั้งนี้ต้องจีบเจนน่าให้ได้โดยสถานที่ที่พวกเขามาพักร้อนในครั้งนี้มันก็คือบ้านริมทะเลสาบแถบชนบทนอกจากบรรยากาศสุดแสนจะผ่อนคลายคืนนี้มันก็มีงานปาร์ตี้เมเดย์ปาร์ตี้ใหญ่ประจำเมืองที่มีการจุดพลุกันอย่างตระการตาในทุกๆปีโดยบ้านพักที่พวกเขาเช่าไว้ก็ต้องนั่งเรือข้ามฟากมาและบ้านหลังนี้มันก็เป็นบ้านของเวสน้าชายของเลนเขายินดีให้ทั้งสี่คนเช่าบ้านหลังนี้ในราคาถูกพอทั้งหมดมาเจอกันเวสก็เอาเหล้าต้มมาเป็นของขวัญต้อนรับทุกๆคนจากนั้นเจนน่าเธอก็แอบเข้ามากินยาคลายประสาทในห้องน้ำเพราะถึงแม้ว่าเวลามันจะผ่านมาตั้งสามปีแต่อาการเครียดของเธอก็ยังคงไม่หายไปทว่าแทนที่เธอจะกินยามันเข้าไปเจนน่ากลับปิดปากขวดไว้ดังเดิมไม่นานนักเวสก็ขอตัวกลับไปทำธุระก่อนเดี๋ยวเขาจะรีบประทานอาหารเย็นด้วยพอทั้งสี่คนเข้ามาในบ้านไมเคิลกับเรเน่ก็แยกขึ้นไปขย่มกันบนห้องส่วนเจนน่ากับเลนก็มานั่งกินเหล้าฟังเสียงเพื่อนคลางลั่นบ้านพอตกดึกเวสก็กลับมากินข้าวเย็นด้วยระหว่างทานข้าวไอ้ไมเคิลนี่มันก็เอาแต่กินเหล้าอยู่ตลอดอะไรคอมันจะแข็งปานนั้นพอทานข้าวเสร็จก่อนจากกันเวสก็เอายาสูบให้ไมเคิลคืนนี้เขาคงเมาหนักแน่ๆหลังจากเวสกลับไปแล้วไอ้ไมเคิลมันก็เดินไปเห็นห้องซาวน่าไมเคิลเลยชวนเพื่อนๆเข้าไปใช้กันเถอะอีกนานกว่าปาร์ตี้ดอกไม้ไฟจะเริ่มแต่เจนน่าก็ไม่อยากเข้าไปเพราะมันต้องถอดเสื้อผ้าออกเหลือแต่ชุดชั้นในไอ้ไมเคิลกับเลนก็เลยโชว์หุ่นนักกล้ามให้เธอดูบวกกับเลเน่บอกให้เธอสนุกดีกว่าปล่อยวางเรื่องเครียดๆได้แล้วมันถึงเวลาที่เธอต้องเริ่มใหม่แล้วนะเลนเขาก็เป็นคนดีเจนน่าพอได้ฟังก็ตอบตกลงแล้วเธอก็ขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าบนห้องเจนน่าก้มลงมองแหวนมั่นของตัวเองกับแฟนที่ตายไปเธอถอนหายใจแล้วก็ถอดแหวนเก็บไว้ในลิ้นชักไม่นานจากนั้นเจนน่าก็ลงมาด้านล่างเธอมัดผ้าเช็ดตัวไว้อย่างเขินอายเลนก็เปิดประตูออกมาเรียกให้เธอเข้าไปผ่อนคลายกันดีกว่าแต่พอเข้ามาเจนน่าก็ยังคงทำหน้าสั่นกลัวดูเหมือนเธอคงไม่ชอบที่แคบๆแลดูอึดอัดแบบนี้แน่ๆส่วนเจ้าไมเคิลมันก็เอาแต่ซดเหล้าอยู่นั่นแหละหน้าของมันตอนนี้ลอยไปถึงดาวอังคารแล้ว ไม่นานนักเลนก็เอาน้ำไปราดใส่หินที่อยู่ตรงกลางมันสามารถเพิ่มความร้อนได้รวมถึงสร้างไอน้ำได้อีกด้วยสิบนาทีต่อมาทั้งสี่คนก็เริ่มบ่นว่าร้อนโคตรๆพอนี่มันตั้งแปดสิบหกองศาเซลเซียสเลนจึงชวนออกไปกระโดดน้ำในทะเลสาบก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาก็ได้ทั้งสี่คนทำแบบนี้อยู่อีกหลายรอบไอ้หนุ่มสองคนนี่ก็เอาแต่ยกเหล้ากันไม่หยุดไม่หย่อนเจนน่าเองก็เริ่มสนุกขึ้นมาแล้วบ้างแต่พอรอบสุดท้ายที่กลับขึ้นมาจากน้ำไอ้ไมเคิลมันก็เกิดเสี้ยนขึ้นมามันเลยชวนเลเน่ขึ้นไปบนห้องกันดีกว่าแต่เลเน่ก็ไม่ยอมขึ้นไปเธออยากอยู่กับเจนน่ามากกว่าไมเคิลเลยอารมณ์เสียไม่ยอมเข้ามาในห้องซาวน่าส่วนเลเน่ที่เข้ามาเธอก็เริ่มดราม่าเธอพูดถึงเรื่องความรักระหว่างตนเองกับไมเคิลมันไม่ได้ดูดีเหมือนที่พวกเธอเห็นหรอกงานการเขาก็ไม่ทำวันๆอยู่แต่บ้านมันไม่สนุกเหมือนเด็กๆแล้วล่ะตอนนี้ทันใดนั้นระหว่างที่เลเน่กำลังนินทาแฟนตัวเองให้เพื่อนๆฟังที่ด้านนอกห้องมันก็มีเสียงอึกกระทึกคึกโครมเลเน่ตะโกนบอกให้ไมเคิลมันหยุดก่อความวุ่นวายสักทีเมาทีไรเป็นแบบนี้ตลอดเลเน่อดใจไม่ไหวขอลุกขึ้นไปหวดไอ้ผัวบ้านี่สักทีเถอะแต่สิ่งที่แปลกก็คือจู่ๆประตูห้องซาวน่าก็เปิดไม่ออกเลนพยายามดันแต่ก็ไม่ไหวเจนน่าพอรู้ว่าประตูมันเปิดไม่ได้เธอก็เริ่มโวยวายฉันจะไม่ยอมติดอยู่ในห้องนี้เด็ดขาดเลยนะเลเน่พยายามบอกให้เธอเงียบปากไปซะประตูมันก็แค่เปิดไม่ออกแต่เจนน่าก็ไม่หยุดเลเน่เลยถามเจนน่าว่าเธอไม่ได้กินยามาใช่ไหมเจนน่าก็พยักหน้าตอบว่าใช่เลเน่ถึงกับขึ้นทำไมเธอถึงไม่กินยามาล่ะหมอก็สั่งนักสั่งหนาเลนพอฟังก็บอกสาวๆหยุดเถียงกันได้แล้วเขาจะลองกระแทกมันดูเลนเริ่มวิ่งชนใส่ประตูไม้โอ๊กเป็นสิบสิบครั้งแต่มันก็ไม่สะเทือนเลยสักนิดเลเน่จึงลุกขึ้นไปที่ประตูตะโกนหาไมเคิลเลนก็บอกหยุดเถอะไอ้ไมเคิลมันคงแค่แกล้งเราเฉยๆเดี๋ยวมันก็คงมาเปิดให้เราออกไปสิ่งที่ต้องทำตอนนี้คือควรอยู่นิ่งๆทำใจเย็นๆพยายามอย่าใช้เสียงมันจะทำให้เราขาดน้ำแต่เลเน่ก็บอกไม่หรอกป่านนี้ไอ้ไมเคิลมันคงกำลังสูบยาเมาแออยู่ที่ไหนสักแห่งแน่ๆเจนน่าก็บอกไม่เอาหน่าเดี๋ยวเวสก็มาเลนเลยบอกสาวๆว่าเวสไม่มาหรอกเขาคิดว่าเราไปงานปาร์ตี้กันอยู่จากนั้นเลนก็พยายามเขย่งเท้ามองผ่านทางช่องกระจกภาพที่เห็นคือมันเหมือนมีอะไรบางอย่างมาดันประตูไว้จากด้านนอกจากนั้นทั้งสามคนก็มานั่งเถียงกันเพราะถ้าอยู่แบบนี้ต่อไปมีหวังเราได้เป็นลมกันแน่ๆเนื่องจากว่าร่างกายขับเหงื่อออกมามากเกินไปไม่นานนักเจนน่าก็เดินไปรอบๆเธอจึงเห็นว่ามันมีเซ็นเซอร์จับความร้อนติดอยู่ที่ผนังเลเน่ก็บอกให้พังมันเลยสิแต่เอียนก็บอกว่าอย่าดีกว่าเราไม่รู้ว่าทำไปแล้วเครื่องมันจะดับหรือมันจะร้อนขึ้นไม่กี่วินาทีต่อมาอีเลเน่มันก็ดันโวยวายแทนเจนน่าเธอใช้กระบวยกระหน่ำเคาะกระจกให้ไมเคิลมาช่วยด้านเอียนก็ใช้กระบวยงัดเอาหินในกรงเหล็กออกมาแล้วเขาก็ได้เทน้ำลงไปในถังแล้วหย่อนหินลงไปเพื่อลดอุณหภูมิเอียนกำหินแน่นกระหน่ำทุบกระจกเป็นร้อยๆครั้งจนมือของเขาเต็มไปด้วยเลือดอีวึงสองตัวนี้เสนอหน้าไปดูดอากาศทันทีที่กระจกแตกพวกเขาพยายามร้องเรียกหาไอเวรไมเคิลแต่ไม่ว่าจะแหกปากไปสักแค่ไหน ไอเวรไมเคิลมันก็ไม่โผล่หัวมาสักทีเอียนเลยปิ๊งไอเดียใช้หินมัดติดกับผ้าเช็ดตัวแล้วเหวี่ยงลงไปคล้องไม้ที่มันค้ำประตูอยู่แต่ไม่ว่าจะเหวี่ยงสักแค่ไหนมันก็ดึงไม่ออกอยู่ดีอีเลเน่จึงลุกขึ้นยืนมันเริ่มทนไม่ไหวแล้วมันหันไปจะกระชากเครื่องวัดอุณหภูมิทิ้งแต่เอียนก็ย้ำอีกรอบว่าอย่าทำเด็ดขาดไอห้องบ้านนี่มันร้อนได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบองศาเซลเซียสไม่รู้ว่ามันจะออกหัวหรือก้อยอยากโดนย่างสดตายกันหรือไงอย่างน้อยๆตอนนี้เราก็มีรูอากาศช่องเล็กๆนั่นแล้วแค่นี้ก็ไม่ตายแล้วล่ะแต่ไม่ว่าเอียนจะพูดยังไงอีเลเน่มันก็ยังไม่ยอมหยุดแหกปากเจนน่าฟังไอ้เพื่อนบ้านนี่บ่นไปเธอก็เหลือบไปเห็นหลอดไฟติดผนังเอียนเลยผุดไอเดียใหม่ขึ้นมาอีกรอบเขาจะลองทำให้ไฟมันช็อตก็แล้วกันแล้วหวังลึกๆว่าถ้าทำไฟช็อตได้ระบบไฟในบ้านมันก็จะตัดแต่พอเอียนแทงผ้าที่ชุบน้ำลงไปไฟมันก็แค่ดับแต่ตัวเขาก็โดนช็อตจนหงายหลังตกลงมาบนพื้นสาวๆรีบเข้ามาช่วยเอียนแต่ยังดีที่เขาไม่ได้เป็นอะไรมากหลายนาทีต่อมาที่ด้านข้างตัวบ้านปรากฏว่าไอ้น้องหมาของเวทมันก็มาเห่าเสียงดังเหมือนมันรู้ว่าคนข้างในกำลังลำบากทั้งสามคนช่วยกันตะโกนให้น้องหมาช่วยด้วยขณะเดียวกันตอนนี้เอียนก็แย่แบบสุดๆเพราะเขาเริ่มสำลักเลือดออกมาแล้วที่เฮียคือไอ้ไมเคิลดันเสือกเดินมาหาน้องหมาแล้วมันก็งงว่าน้องหมาเห่าบ้าอะไรทั้งสามคนที่อยู่ในห้องซาวน่าก็ได้ยินเสียงของไมเคิลพวกเขาจึงช่วยร้องตะโกนออกไปแต่ที่ซวยคือมันดันเป็นวินาทีเดียวกับพลุที่จุดขึ้นมาส่งผลให้ไอ้ง่าวไมเคิลไม่ได้ยินเสียงของเพื่อนๆที่ร้องเรียกในเมื่อไอ้ไมเคิลแม่งพึ่งไม่ได้น้องหมาเลยวิ่งกลับไปหาเวทที่กำลังจุดพลุเวทก็งงว่าน้องหมาเป็นอะไรเขาเลยคิดว่ามันคงตกใจพลุละมั้งเวทจึงรีบพาน้องหมากลับมาบ้านแต่พอเวทขับรถมาถึงกระท่อมน้องหมาก็กระโดดลงไปเวทเองก็ลงมาเจอกับไมเคิลไอห่าไมเคิลก็เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เวทฟังมันบอกว่าตัวมันสะดุ้งตื่นเพราะเสียงของน้องหมามันเห่าเสียงโคตรดังไม่รู้เห่าบ้าอะไรพอผมตื่นขึ้นมาเพื่อนๆก็หายไปหมดแล้วพวกนั้นคงทิ้งผมไปเที่ยวงานปาร์ตี้กันหมดแล้วล่ะเวทก็บอกงั้นเราไปเมาที่บ้านของฉันกันดีกว่าเมื่อบทสรุปเป็นแบบนี้น้องหมาก็มองไอ้ง่าวสองตัวนี้แบบโคตรเซ็งอะไรพวกมึงจะโง่กว่าหมาได้ขนาดนี้ กลับมาในห้องซาวน่าอีหาเลเน่แม่งมันก็เริ่มคลั่งเธอลุกขึ้นมาหมายมั่นจะกระชากเครื่องวัดอุณหภูมิให้ขาเจน่าก็ลุกขึ้นมาห้ามแต่มันก็ไม่ฟังเจน่าเลยใช้หินฟาดเข้าขมับมันเต็มๆจนล้มลงจากนั้นอีเจน่ามันก็เริ่มสติแตกเธอร้องไห้ขอโทษเลเน่ด้วยเธอไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายเลเน่เลยสักนิดแล้วเจน่าก็หันไปโทษเอียนว่านายเอาแต่ห่วงไอ้เครื่องบ้านี้ตั้งแต่แรกฉันก็นึกว่ามันสำคัญมากเอียนก็บอกผมแค่คิดถึงความเป็นไปได้เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะร้อนขึ้นหรือเย็นลงเจน่าแม่งเลยสติแตกเธอจับหินทุบเครื่องวัดอุณหภูมิมันซะเองแต่ความชิบหายระดับสิบก็มาเยือนเมื่อผลที่ได้มันกลับทำให้ห้องซาวน่าร้อนขึ้นเจนน่าถึงกับช็อกกูไม่น่าเลยเอียนก็หัวเราะสะใจสุดๆเขาเริ่มสติหลุดจากความร้อนมหาศาลแล้วเอียนก็กระโดดพุ่งใส่กรงฮีเตอร์ที่ร้อนทะลุกว่าหนึ่งร้อยองศาร่างกายของเขาเริ่มมอดไหม้ เจน่าตะโกนร้องให้เอียนหยุดเธอแต่เอียนมันก็ไม่หยุดแล้วเขาก็ได้กระแทกจนถังฮีตเตอร์มันระเบิดส่งผลให้เจนน่าโดนแรงกระแทกจนประตูห้องมันเปิดออกมาเธอรีบวิ่งไปเปิดตู้เย็นแล้วหยิบน้ำขึ้นมากินแต่อาจเพราะว่าน้ำมันเย็นเกินไปจึงทำให้เธอหมดสติล้มลงพอตื่นลืมตาขึ้นมาอีกทีกลายเป็นว่าเจนน่ายังอยู่ในห้องซาวน่าส่วนเอียนก็ตายคาที่จากแรงระเบิดมาดูด้านไอ้ง่าวไมเคิลกันบ้างมันที่กลับมาจากบ้านของเวดก็หยิบเหล้าในตู้เย็นขึ้นมากินต่ออย่างสบายใจขณะเดียวกันที่ห้องซาวน่าผลจากการที่เอียนกระแทกฮีตเตอร์ทำให้ท่อแก๊สมันรั่วเจนน่าเลยลากเพื่อนขึ้นไปแขวนกับคือไม้ส่วนเธอจะกั้นหายใจเอาไม้ไปอุดรูรั่วที่ท่อแก๊สส่งผลทำให้ตัวเธอเองก็หมดสติไปในที่สุดไม่นานหลังจากนั้นเวดก็เข้ามาในบ้านพอเขาเห็นสภาพหน้าห้องซาวน่าก็แปลกใจมากๆทำไมมันเละเทะได้แบบนี้พอเวดยื่นหน้าไปมองผ่านช่องกระจกแค่นั้นแหละโอ้พระเจ้าช่วยลูกด้วยตำรวจทั้งกรมรถพยาบาลนับสิบแห่เข้ามาในที่เกิดเหตุเวดร้องห่มร้องไห้เล่าเรื่องราวให้ตำรวจฟังส่วนไอ้ง่าวไมเคิลก็ร้องไห้แทบอยากจะตายแทนเพื่อนเขาโทษตัวเองว่าทำไมถึงเมาไม่รู้เรื่องได้ขนาดนี้เพื่อนสามคนติดอยู่ในห้องซาวน่าห่างจากเขาแค่ไม่ถึงสิบเมตรแต่ตัวเองดันเมาเหล้าเมายาเกินจนไม่รู้เรื่องจนเป็นเหตุให้เอียนต้องมาตายแต่อีวึงสองตัวนี้มันก็รอดตายมาได้อย่างปาฏิหาริย์เอาจริงๆแล้วถ้ามีแค่เอียนคนเดียวที่ติดอยู่ในห้องซาวน่าผมว่าป่านนี้เอียนก็ไม่ตายแต่เพราะมีอีวึงสองตัวนี้แหละที่แหกปากไม่หยุดคอยก่อเรื่องตลอดถ้าทำตามที่เอียนบอกแต่แรกป่านนี้ก็ไม่มีใครเป็นอะไรทั้งนั้นอย่างมากก็แค่สลบแต่ทว่าทุกคนล้วนมีจิตใจไม่เหมือนกันจะบอกว่าสองสาวนั้นทำผิดก็ไม่ได้สุราเป็นเหตุให้ขาดสติแต่ลึกๆแล้วมันเป็นสันดานของคนต่างหากที่ไร้สติเอง แล้วเรื่องราวของสองสี่เจ็ดฟาเรนไฮต์ซาวน่ามนุษย์เดือด ก็จบลงเพียงเท่านี้
ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราได้นะครับ